พีกในพีกเมียเสียชีวิตกระทันหันพ่อแม่รีบเผาผัวสืบจนรู้ความจริงใจสลายยิ่งกว่าเดิมสามีใจสลายภรรยาที่แยกกันอยู่สองเดือนเสียชีวิตกระทันหันยิ่งสืบยิ่งช็อกมีชายอ้างชื่อตัวเองพาไปทำแท้งสุดท้ายแม่ยายยอมเผยความจริงทรุดหนักกว่าเดิม กลายเป็นเรื่องราวสะเทือนใจหลังจากชายชาวจีนรายหนึ่งทราบข่าวว่าภรรยาที่แยกกันอยู่สองเดือนเสียชีวิตกระทันหันทั้งๆที่เธอสุขภาพดีมาตลอดแถมพ่อแม่ของภรรยายังรีบเผาร่างของเธอทำเอาเขาถึงกับสงสัยกระทั่งเมื่อรู้เรื่องทั้งหมดทำเอาเจ้าตัวถึงกับทรุดใจสลายยิ่งกว่าเดิม ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกห้านายหลู่และภรรยา ซึ่งอาศัยอยู่ในมณฑลซานซีประเทศจีนได้เกิดการทะเลาะกันขึ้น นายหลู่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่และตบหน้าอีกฝ่ายไปทำให้ภรรยาโกรธมากเธอพาลูกสาวอีกสองคนไปอยู่บ้านพ่อแม่ของเธอซึ่งนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่นายหลู่ได้เห็นภรรยา ไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากแยกกันอยู่เพียงสองเดือนจู่ๆวันหนึ่งนายหลู่ก็ทราบข่าวว่าภรรยาเสียชีวิตเขาตรงไปที่บ้านพ่อแม่ของภรรยาทีแต่เมื่อไปถึงเขาได้พบกับเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อหลายอย่างในที่สุดเขาต้องขอความช่วยเหลือจากนักข่าวเพื่อค้นหาความจริงนายหลู่เปิดเผยว่าตนและภรรยาเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ด้วยกัน ถึงจะงานหนักแต่รายได้ก็พอหาเลี้ยงครอบครัวได้โดยไม่ลำบาก กระทั่งวันหนึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันภรรยาของเขาพูดจาหยาบคายมากเขาจึงระงับอารมณ์ไม่อยู่และยกมือขึ้นมาตบเธอหลังจากนั้นภรรยาก็แสดงอาการโมโหและเก็บข้าวของไปบ้านพ่อแม่ของเธอ ซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะคิดว่าอีกสองวันเมื่อเธอสงบสติอารมณ์ได้เธอก็จะกลับมาเอง กระทั่งสองเดือนต่อมาจู่ๆลุงของภรรยาก็มาหานายหลู่และบอกว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตแล้วและขอให้เขาไปดูหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย ข่าวช็อกดังกล่าวทำให้นายหลู่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะภรรยาของเขาสุขภาพดีมากเธอจากไปเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร เขารีบเดินทางไปที่จัดงานศพทันทีและพบว่าพ่อแม่ของภรรยากำลังเผาศพของเธอ นายหลู่ไม่มีโอกาสเห็นหน้าศพของภรรยาด้วยซ้ำนายหลู่เปิดเผยอีกว่าเมื่อเขาไปถึงงานศพญาติญาติของภรรยาต่างร้องไห้เสียใจอย่างหนักแต่เมื่อเห็นเขาทุกคนก็เหมือนจงใจหลบหน้าเขาซึ่งเขาคิดว่ามันแปลกมากที่พวกเขาไม่ยอมบอกถึงสาเหตุการตายของภรรยาเขาจึงตัดสินใจโทรหาตำรวจ ตำรวจโทรหาเขาวันรุ่งขึ้นและแจ้งผลการสอบสวนว่าภรรยาของเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายหรือฆ่าตัวตายแต่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างการทำแท้งทำเอาเขาถึงกับใจสลายโทษตัวเองที่ไม่รู้ว่าภรรยาท้องไม่อย่างนั้นเขาจะไม่มีวันทะเลาะกับเธอและคงไม่ปล่อยให้ภรรยากลับไปอยู่บ้านพ่อตาแม่ยาย อย่างไรก็ตามนายหลู่สงสัยว่าทำไมภรรยาของเขาจึงต้องไปทำแท้งเขาจึงไปที่โรงพยาบาลเพื่อค้นหาคำตอบ ทันทีที่เขาไปโรงพยาบาลแพทย์และพยาบาลกลับมองเขาด้วยสายตาแปลกๆและบางคนก็ถามว่าทำไมนายหลู่ถึงมาอีกคนและบอกว่าทางโรงพยาบาลได้โอนเงินเชเชเข้าบัญชีแล้ว ห้าแสนห้าหมื่น หยวนประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาทในฐานะสามีนายหลู่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ยิ่งไปกว่านั้นจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลภรรยาทำแท้งขณะตั้งครรภ์เพียง สี่สิบ วันแต่นายหลู่และภรรยาแยกกันอยู่นานกว่า สอง เดือนพวกเขาจะมีลูกได้อย่างไรแล้วเงินใครเอาไปเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกล่าวว่ามีชายวัยสามสิบกว่าๆมาที่นี่โดยอ้างตัวว่าเป็นนายหลู่เขาคนนั้นพูดคุยก่อ ฮับพ่อแม่ของภรรยา และดูแลภรรยาเป็นอย่างดีทั้งสองคนต่างบอกว่าพวกเขาเป็นสามีภรรยากัน และผู้ชายคนนั้นยังเซ็นใบยินยอมการผ่าตัดอีกด้วย จากข้อมูลดังกล่าวนายหลูแน่ใจว่ามีคนแอบอ้างเป็นเขา และพ่อแม่ของภรรยาก็รู้ทุกอย่างเช่นกัน เพราะมีลายเซ็นของพวกเขาอยู่ด้วย นายหลูและนักข่าวไปที่บ้านพ่อแม่ของภรรยา เพื่อถามเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว แต่ทันทีที่เห็นเขาพ่อแม่ของภรรยาก็ไล่เขาและดุด่าว่าเขาอย่างเลวร้าย สุดท้ายด้วยความช่วยเหลือจากนักข่าวพ่อแม่ของภรรยาจึงยอมมานั่งคุยด้วย และในที่สุดพวกเขาก็เล่าความจริงทั้งหมดแม่ของภรรยาบอกว่าลูกสาวกับลูกเขยทะเลาะกันบ่อยตอนแรกก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะบางคู่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่พอเดือน ก็ คอก็ทะเลาะกันอีกตั้งแต่นั้นมาลูกสาวก็กลับมาอยู่บ้าน แต่ก็ยังกลับไปหาสามี สองถึงสาม ครั้ง แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ดีขึ้น ต่อมาลูกสาวก็ทราบว่าตนเองตั้งครรภ์แต่เนื่องจากตั้งใจที่จะหย่าร้างจึงต้องการทำแท้ง ซึ่งเธอและสามีเคารพการตัดสินใจของลูกสาว ดังนั้นจึงดำเนินการอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องการให้ลูกเขยรับรู้ พวกเขาไปขอให้เพื่อนของลูกสาวแกล้งเป็นสามี เพื่อจะได้รีบทำแท้งใครจะคิดว่าลูกสาวจะเสียชีวิต เมื่อทางโรงพยาบาลยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุทางการแพทย์พวกเขาจึงโทรไปแจ้งลูกเขยแต่โทรไปกี่ครั้ง ก็ไม่รับสายพวกเขาจึงโกรธมาก และตัดสินใจไม่ให้เงินชดเชยแก่ลูกเขย หลังจากทราบความจริงทุกอย่างนายหลูได้แสดงความเสียใจ และความเจ็บปวดอย่างหนักพ่อแม่ของภรรยาก็สำนึกผิดเช่นกัน จึงยกโทษให้ลูกเขยในที่สุดนายหลูก็รับลูกสาวสองคนกลับบ้าน เพื่อเลี้ยงดูพวกเขาต่อไป